อ่อนโยนจนกลัวผิดพลาด วันนี้เราจะพูดถึงคนคนหนึ่งมีชื่อว่าตะวัน ซึ่งเขาเป็นตัวแทนของคนที่จิตใจอ่อนโยนอย่างลึกซึ้ง เขาเป็นคนที่เมื่อเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็ก หรือเรื่องใหญ่ เขาจะโทษตัวเองทันที โดยไม่ทันคิดว่ามันอาจจะไม่ใช่ความผิดของเขาเลย ตะวันเป็นคนที่อ่อนไหวตั้งแต่เด็ก ทุกเรื่องราวในชีวิตของเขา เขาจะรับผิดชอบเองก่อนเสมอ ถึงแม้บางเรื่องจะไม่ได้เกิดจากเขา ตอนเด็กๆ เขาเคยทำถ้วยแก้วของแม่ตกแตก เขารีบเก็บเศษแก้วด้วยมือเปล่าและร้องไห้อย่างหนัก ทั้งที่แม่ไม่ได้ตำหนิเขาเลย แต่ตะวันกลับรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนทำให้แม่เสียใจ เขาเติบโตมากับครอบครัวที่รักเขา แต่ความคาดหวังสูง ทุกครั้งที่เขาไม่ได้ทำสิ่งใดสมบูรณ์ เขาจะจมอยู่กับความรู้สึกผิด ความคิดที่ว่าฉันไม่ดีพอ หรือฉันผิดเอง กลายเป็นเสียงภายในใจที่ติดตัวตลอดเวลา ความอ่อนไหวและความรับผิดชอบเกินไป ทำให้เขาอยู่กับความวิตกกังวลตั้งแต่วัยเด็ก เมื่อโตขึ้น ตะวันเริ่มทำงาน เขาเป็นคนละเอียด รอบคอบ แต่ทุกครั้งที่มีงานผิดพลาด เขาจะเครียดมาก ครั้งหนึ่งเขาจัดงานประชุมใหญ่ในบริษัท มีเอกสารบางส่วนผิดพลาด เขากลับมานั่งร้องไห้ในห้องน้ำคนเดียว รู้สึกว่าถ้าเรื่องนี้พังไปเพราะฉันจะทำให้ทุกคนผิดหวัง นี่คือความกลัวการผิดพลาดที่ลึกซึ้ง คนรอบตัวบางครั้งไม่เข้าใจ เขาอาจจะถูกมองว่าเกินไป หรืออ่อนไหวเกินไปหรือเปล่า ซึ่งทำให้ตะวันรู้สึกโดดเดี่ยว แต่แท้จริงแล้ว เขาแค่ต้องการการยอมรับตัวเองและไม่อยากทำร้ายใคร ความอ่อนไหวที่ทำให้ตะวันมักเก็บความรู้สึกไว้คนเดียว เขาไม่อยากให้ใครเห็นความเปราะบาง เพราะกลัวถูกตัดสินแม้เพื่อนสนิทหรือคนรัก เขาก็มักปิดบังความวิตกกังวล วันหนึ่ง เขาได้รับคำติชมจากหัวหน้าว่า งานยังไม่ดีพอ ตะวันกลับบ้านมานั่งคิดซ้ำๆว่า ฉันล้มเหลวอีกแล้ว ฉันไม่ควรอยู่ตรงนี้ ชีวิตของตะวันเต็มไปด้วยความเครียด แม้ภายนอกของเขาจะดูเรียบง่าย แต่ในใจเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เขารู้สึกว่าตัวเองโดดเดี่ยว ไม่มีใครเข้าใจความคิดและความรู้สึกของเขา จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเมื่อเขาได้เข้ากลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับความรู้สึกและความเครียดในที่ทำงาน เขาเริ่มเล่าเรื่องราวตัวเองออกมา เช่น การกลัวทำผิดพลาด การกังวลว่าคนรอบข้างจะไม่พอใจ ตะวันได้ฟังเพื่อนร่วมกลุ่มแชร์ประสบการณ์ และเริ่มเห็นว่า คนอื่นก็กลัวผิดพลาดเหมือนกัน การเข้าใจตรงนี้ทำให้เขารู้สึกไม่โดดเดี่ยว ตะวันเริ่มฝึกตัวเองให้แยกความจริงกับความคิดเชิงลบ เช่น เมื่อเกิดความผิดพลาด เขาไม่โทษตัวเองทันที แต่ถามตัวเองว่า สิ่งนี้เกิดจากฉันหรือเปล่า มีอะไรที่ควรปรับปรุงหรือเรียนรู้ไหม ความผิดพลาดนี้สอนอะไรให้กับฉันบ้าง มีอยู่วันหนึ่ง เขาส่งรายงานผิดพลาดไปให้ลูกค้า เขาหยุดคิด สองถึงสาม นาที และบอกตัวเองว่า ฉันพลาด แต่ฉันสามารถแก้ไขได้ จากนั้นเขาส่งอีเมลขอโทษและแก้ไขข้อมูลให้กับลูกค้า เรื่องนี้สอนเขาว่าความผิดพลาดไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นบทเรียน ตะวันยังเริ่มเชื่อมต่อกับคนที่เข้าใจ เขาเข้ากลุ่มอาสา เขียนบันทึกประจำวัน และเริ่มพูดคุยกับเพื่อนสนิทหรือโค้ชด้านจิตใจ สิ่งเหล่านี้ช่วยให้เขาไม่รู้สึกโดดเดี่ยว และได้ยินเสียงสนับสนุนจากคนอื่น อีกสิ่งที่สำคัญที่ตะวันเรียนรู้คือ การตั้งขอบเขตกับคนรอบข้าง เขาเริ่มเข้าใจว่าไม่ใช่ความรับผิดชอบของเขาที่ต้องทำให้ทุกคนพอใจ หรือซ่อมทุกความผิดพลาดของโลกใบนี้ เขาเคยถูกเพื่อนร่วมงานให้ช่วยงานหนักเกินไป เขาบอกอย่างสุภาพกับเพื่อนว่า ฉันช่วยได้บางส่วน แต่ไม่สามารถทำทั้งหมดได้ เพื่อนร่วมงานเข้าใจ และเขาเองก็ไม่รู้สึกผิดเกินไป ตะวันเริ่มฝึกการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง เขาไม่ได้กลายเป็นคนที่ไม่ทำผิดพลาดอีกเลย แต่เขาเรียนรู้ที่จะก้าวผ่านความผิดพลาดด้วยใจอ่อนโยน เขาล้มงานประชุมใหญ่ แต่เรียนรู้จากมันและจัดงานครั้งต่อไปได้ดีขึ้น ตะวันรู้สึกภูมิใจว่า ฉันไม่ได้สมบูรณ์ แต่ฉันกำลังเติบโต เขาเรียนรู้ว่าการมีชีวิตใหม่ ไม่ได้หมายถึงการหลีกเลี่ยงความผิดพลาด แต่หมายถึงการก้าวผ่านมันด้วยใจที่อ่อนโยน แต่มั่นคง และไม่ปล่อยให้ความกลัวหรือความโดดเดี่ยวมากำหนดชีวิตของเขา หากคุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นเหมือนตะวัน สิ่งสำคัญคือเริ่มจากขั้นตอนเล็กๆ สังเกตความคิดของตัวเอง แยกความจริง ความคิดเชิงลบ พูดคุยกับคนที่ไว้ใจได้ เรียนรู้ การให้อภัยตัวเอง เชื่อมต่อกับกิจกรรมที่ทำให้ใจสงบ และรู้สึกมีคุณค่า ความผิดพลาดไม่ใช่ตัวตนของคุณ การพูดออกมาไม่ทำให้คุณอ่อนแอ แต่ทำให้คุณเบาขึ้น คุณไม่ต้องแบกรับทุกความคาดหวังของโลก และการให้อภัยตัวเอง คือกุญแจสู่ชีวิตใหม่ ในที่สุด ตะวันได้เรียนรู้ว่าการยอมรับตัวเองทั้งส่วนดีและส่วนที่อ่อนแอ คือการเริ่มชีวิตใหม่ที่แท้จริง เป็นชีวิตที่ไม่โดดเดี่ยว และไม่กลัวความผิดพลาดอีกต่อไป ตะวันเริ่มเรียนรู้ที่จะยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง แยกความจริงจากความคิดเชิงลบ พูดคุยกับคนที่ไว้ใจได้ และสร้างเครือข่ายสนับสนุนเขา จนเขาเริ่มมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ความกลัวที่จะทำผิดพลาดลดลง เพราะเขารู้ว่าความผิดพลาดไม่ใช่สิ่งที่ทำลายตัวเขา แต่มันเป็นบทเรียนที่ทำให้เขาเติบโต การเผชิญโลกและใช้ชีวิตก็จะง่ายขึ้น เพราะเขาไม่ต้องแบกรับทุกความคาดหวังของคนรอบตัว เขารู้วิธีให้อภัยตัวเอง ทำให้จิตใจเบาขึ้น เขามีเครื่องมือจัดการความวิตกกังวลและความเครียด เขารู้ว่าความเปราะบางของตัวเองไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นส่วนหนึ่งของความเข้มแข็ง ตะวันจะกล้าใช้ชีวิตแบบมีอิสระมากขึ้น กล้าเลือกทางเดินของตัวเอง และสามารถยิ้มเผชิญโลกได้ โดยไม่โดดเดี่ยว และไม่กลัวความผิดพลาดอีกต่อไป ทุกคนสามารถเป็นเหมือนตะวันได้ ทุกคนมีความอ่อนโยน มีความเปราะบาง และบางครั้งก็กลัวความผิดพลาด เราอาจเคยโทษตัวเองมากเกินไป หรือรู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนตะวัน แต่สิ่งที่ตะวันเรียนรู้ เราก็เรียนรู้ได้เหมือนกัน เราทุกคนสามารถสังเกตความคิดของตัวเอง แยกความจริงออกจากความคิดลบ ยอมรับความผิดพลาดของตัวเอง โดยไม่โทษตัวเองเกินไป พูดคุยกับคนที่เข้าใจหรือไว้ใจได้ สร้างเครือข่ายสนับสนุนและเชื่อมต่อกับกิจกรรมที่ทำให้ใจสงบ ให้อภัยตัวเองและให้สิทธิ์ตัวเองที่จะมีชีวิตใหม่ เมื่อเราฝึกสิ่งเหล่านี้ ชีวิตเราจะเบาขึ้น กล้าเผชิญโลกมากขึ้น และไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไป พูดง่ายๆคือ ความอ่อนโยนไม่ใช่อุปสรรค แต่มันเป็นพลังที่ทำให้เรามีชีวิตที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ ตัวเองและความเข้มแข็งอย่างแท้จริง